ออกล่าจ้า ทุกคนออกล่ากลางคืน มื้อนี้หมู่ไปบุญแซวๆแต่ก็บ่ได้ไปเนาะ ออกล่าเขียด เพราะว่ามาเมื่อคืนนี้ได้หลายหลายมีแต่แต่เขียดน้อยเขียดขาคำล้วนๆก็เลยมาอีกมื้อสองมามื้อคืนไปเลยไปเลยสาวบอลมันหลาย <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าไปก่อนแล้วบ่จัก สบายดีเด้อสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะมื้อนี้มื้อคืนนี้บ่ได้ถ่ายคลิปเขียดหลายแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปญ้อนว่าลงตอนทำอิฐแลมันซนละมุนญ้อนนั้นไล่เขียดนะก็เลยบ่ถ่ายว่ะมื้อนี้ก็เลยสิมาถ่ายคลิปใหม่บัดมื้อถ่ายผัดสิบ่มีเขียดซ้ำบ่จัก
เราเมื่อยจังวะ
เอาลูกเอา อันนี้กระปุกนะ
ก็เลยเขาประสาทมันกินว่า
อ่ะของบ่สา
ก็เลยแก้แก้แก้
เออของว่าเขียดบ่ได้อึด
ใช่มื้อนี้อ้ายนี่เด็กของหมับ
แม่น ป้ามือนี่น่ะรอดได้หลายร้อยเลยได้ เอาอีกเจยมาเด้ตังเท
นี่เด้ลูกเห็นอยู่อีแล้วคือบ่โทรศัพท์มาเยื้องมันสิเห็นบ่ลูก
มันเอาให้ แล้วก็อี
โอ้
อุ้ยมีแต่เขียด
โทรมาขอหก
คัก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 เขียดหน่อยเอามากอยู่
น้อย อุ้ยเต้นแซวๆอยู่สุเจ้า
หลายบ่
เอ้ย
แล้วก็อัน
นี่เจ้าก็เอาลงต่ำๆต้นให้มันเห็นโตเขียดเห็นอยู่
บ้าวก็โอนมาสามแสนนั่นแล้วสาวก็สิโอนมาอีกสองร้อยอยู่
มันเปิดไฟอยู่ มันเปิดแฟลชอยู่ อุ้ยมีรอยจับภาพสอง
เจอคน
ว้ายเต้นต่ำแซวๆบัดนี้
แล่นไปของ
โอ้ขนาดนี้มันก็เป็นตาเก็บอยู่เขียดหน่อย
เมื่อคืนนี้ตัวเฮาคานเก็บเอาค่ะรู้สึกว่าบ่ได้หลายปานนี้เมื่อคืนนี่
เก็บเอาเก็บเอาเนาะ
ฮะ หักไว้ให้หก
แฟดเด้ร้อยกับมีกระปุกเอาโทรศัพท์นั่นเรื่องลูกไฟโทรศัพท์ร้อยเด้
เดี๋ยวนะโคมนะ
แบตเลยสิเบิร์ดแบตเกม
โคมในกระตารถนะเกม
โคมในกระตารถนะไปเอาไป
นั่นน่ะนะ
มัน
ตารถนะ
เอ้ยแม่เอาโคมใส่หัวให้เบิ่ง
ระเบียงเอาเงินอยู่เบิดมือพี่พูดนะ
เบิ่งมาเบิ่งเบิ่ง
หัวอันเป็นท้องแค่ ที่เก็บประท้องพี่จะได้หายเลิกไปแรงกันเลยนะกว่า ไปเปรี้ยวมาบ่ อืมเอาขึ้นมาเห็ดบัส
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไอ้เจ้ยชวนไปวังค่ำ
เอายับไปบัดนี้
มันโตซ้ำนี่ยากยกเป็นยังมานานยัง
มันเห็น หาเยืองหาเยืองเขียดแถวไกลๆเด้อต้นแบบ
เขียดโม่อู้ เอาบ่แซ่บ
พักไว้แล้วก็หาจ่อใส่เขียดดิ เปิดแฟลชในติค่ะเนาะ
แม่ได้สามอันเลย
อ้ายมันลงอันนี้เบิ่งมันบ่ทันออกคักซ้ำโอ้มันเต้นไปก่อนแล้ว แล้วอย่ามาใกล้ติลูกเยืองทางไผทางมันติ
เห็นบ่หนูเกม ใส่
ยังอันนี้
เกตขาค้ำมันไหมจับมันไหมปึ๊บจับดีๆเอาไปให้แม่ซื่นเอ้า เอาไปให้แม่ซื่นตัวนี้เนี่ย เอาไปให้แม่ซื่นไว้มัน
ยังกระโดด
มันดีด
อย่าอยากอดเอาอยากไปเปลี่ยนตอนอนาคต
มันดีดแฮง
ว่าอยากว่าอยากอดเอาอยากไปเปลี่ยนตอนใกล้มันก็ บ่งามทอดเส้นต่อเส้นมันบ่เป็นธรรมชาติปานใด มันคือบ่อยากอันมันคือบ่ขึ้นโนนว่ะมื้อนี้ อุ้ยนี่นี่เขียดอะไร นี่นี่นี่เขียดหน่อยนี่เห็นบ่ นี่ทุกคนอันนี้คือเขียดน้อยนี่ นี่ค่ะจับใส่หรือเขาบ่ต้องหักขา
เมื่อคืนนี้นะเขาไปซ่อนนั้นงานม่วนอยู่ บ่เห็นเขียด
เอาบ่เขียดใหญ่สิได้ไปให้
บ่ครับว่า
ยาละพ่อแล้วนะ
ร้อยน่ะย่างเลาะอยู่ร้อย
แม่ได้อ้อ
บ่เห็น
หมอนี่
บ่เห็นบ่ลูก
ใส่ผักหลายๆ
จะได้สามตัว
หมอนั่นเลิศ
ในเฮือนย่าเพิ่นก็มีบ่อันผักอันบัวนั่นน่ะ
กินมาได้ก็
ฮะ
ในเฮือนย่าเพิ่นน่ะก็มีบ่
ผักบัวบ่
ผักบัวเลยนะ
อือจะได้ไปปลูกบ่
บ่ได้ได้ไปแกงแล้ว
แม่นดอกหยังวะ
เออก็ไปเอาแหละดอกมันก็ดอกมันน่ะบ่ค่อยมีเลยเดี๋ยวนี้นะ ไปพ่อเขียดบ่ได้เอิ้นหมู่ใด
หัว
ร้อยจะนั่งเอาลูกอีร้อยนั่งเอาลูกมันจังเห็นเขียด ก็ใส่ว่าติดมาเซ
แล้วป้าไปน้ำป้าบ่
ล
ไปแต่หัวแรงผู้ใดว่าบ่อยากเมื่อ
เอาคือเสียงลมอุ้ยเขียดอันนี้ไม่ใช่กินไม่ได้
อยากอยู่ลินอยู่ฮะ เอื้อยก็ใส่สโลมเป็นหยัง
แม่เอียงอันนี้นะ
เขียดตะปาด
ลงท้อง ไม่ใช่เขียดอ่ะ
แม่
อีด้านะ
แม่เคยเห็นเขียดตะปาดปักใหญ่
บ่เลาะเลาะเลาะอยู่ในนี่
เอาแหละเขียดมันคือบ่ขึ้นอันป่าหญ้าคือเมื่อคืนนี้เนาะ
เมื่อคืนนี่เพราะว่าเฮาเมื่อนั่นอีอีมินดา อีพิษ
นี่
แล้วก็ไผอีกวะ อีมีบ่แล้วก็อีอันบักวินขี่รถอีพิษคันสิพานะนะ
ป่าหญ้า
มันน่ะสิบ่หลาย
มื้ออื่นพู้นแหละสิหลาย
เอามันมีดีเจมาใหม่มื้อนี้เด้
มื้ออื่นมื้อสุดท้ายดีเจก็คือเก่าดีเจมันมาสองมื้อเด้
อื่นนะก็คือหนึงนะเด้ข่อยก็ดี อยู่คนไทยนะ
เออ
เอ๊ะ
มันมาวันที่สิบสองวันที่สิบสาม
อันนั้นเจที่นอนมามื้อเดียวมื้ออื่นน่ะเดี๋ยวนี้ หาจับข่าวกันก็ดีกัน
เห็นอยู่เต้ย ทั้งนี้บ่เห็นหนเสียกัน
เฮ็ดมันมีบ่เลยนี่มันพัดลมบ่ น่าจะมามาพัดลม
ตัวกัน
มันอีร้อยเอาเข่าอันไหนก้อนลูก อีร้อยเอาเข่ากระปุกก้อนจังคูบตัวไม้ลูกขสันมันสิบ่ได้จากโตนี่นี่เดี๋ยวนี้มาเบิ่งเจ้าเขียดนี่
ได้กระปุกต่างหากพ่อเพิ่นก็ได้เพิ่นบ่เพื่อซักกระปุกคุยตุ้นอีปง
หนูยับเอาให้พ่อต้นมาเบิ่งอย่าติด
เอาอีลอยเอาไว้ต่ำๆนี่เป็นบ่คูบบ่แป้นแป๊บ
อย่าเยื้องไฟมานี่ให้พ่อต้นเบิ่ง
โยกูก็เก็บเอาแน่นหน้าเฮือน
นี่เขียด หนึ่งสองนี่ นี่นี่ทุกคน นี่
แม่ของหลายๆและ
มันอยู่จังซี่เนาะโอ้ของอีร้อยก็ได้หลาย
ใส่ของอีร้อยเด้
มันบ่ได้ออกมาเนาะมันลมมันเห็นแต่คอมัน
เอาไพ่ออก
มีใครละคิดนะเราสิมาจ้าเขาบ่เห็น
อืมจำเอา นี่ นี่เห็นบ่นี่นี่ เห็นบ่นี่ เจ้า
เพื่อจะหัวบ่อยากไปต้น
อุ้ยแต่ละวันได้เคยเนาะที่หนึ่งนะ
เอาไพ่ออก
เอาจะลมเหลือคนหน้าที่โลก
เอาไหมนี่เอา นี่นี่ตัวนี้นี่นี่
เสื้อตะกร้านะมันซื้อจะได้ก็ไอ้ช่อนกามีมันน่ะ อันนี้ก็ได้มีก็มันซื้อกินบัตรโพนนั่น
นี่
เก้าสิบพัน อันนี้ห้าไปก็ได้ก็ซื้อสิบห้าไปบ้านสีแดงนะ ร้อยสักร้อยสามสิบร้อยเช้า
นี่นี่
ร้อยปลายพุ่นแล้ว
ขาวๆเห็นบ่
ร้อยร้อยสามสิบ เออร้อยเช้า
นี่นี่นะ จะมอง
เออบักซุกซื้อมือนั่น
เอ๊ะไปเลย
เขากำลังฮิตเห็นคนหนุ่งหลายๆแดงได้เออมันมันมันอยากโตรุ่นกันเลย
นี่ตรงนี้นี่นี่นี่ อ่า
ที่มันอันนี้
จะมอง
ตัวหนึ่งสองแสน สี่ร้อย โอ้มันมันมา โอ้แม่เป็นเงินขี่ตัวได้ร้อยคนนะ
พร้อมสิมา
ใส่ซื้อมาแม่ แม่ อันร้อยหนึ่งหาหก
อย่าเอาไพ่ใส่ลูก มันบ่เปิดแฟลชสันบ่นะ เห็นไหมเขียดขาคำเราอย่าเยื้องไฟใส่มันบ่เห็นลูก
มันคืออยู่ซื่อๆเนาะ
นี่มันนั่งของหมอกอยู่เห็นบ่
เอาเลย
<laughs> นี่ไง นี่ เราก็เก็บมาอันนะ หลายๆเติบนี้ลงมาเบิ่งเขียดหน่อยมันอยู่จังใด นี่ มือนี้มันบ่ออกทุกคนนี่มันอยู่หลักลี่อยู่ตามนี่อย่าไปถอยหลังถอยหลังนี่ นี่มันอยู่ในนี้นั่นเด นี่เก็บนี่นี่นี่เห็นบ่หนึ่งสอง หนึ่งสอง เก็บจ้า นี่ นี่นี่นี่ขาค้ำอีกแล้วนี่มาเบิ่งมาเบิ่ง เห็นบ่
โอ้ย
ถ่ายรูปมันนี่ ขาคำจ้านี่อีกแล้วจะได้จะคำแล้ว
นี่น่ะเต้นไปเลย เต้นไปพูดตัวนึง
มันยังออกลูกพูพู นี่ เจ้าจะพาเหยียบแถวพอทันเยืองเดี๋ยวมีแต่เขียดนอด
พากันเมื่อบ้านบ่มื้อนี้นะ
เมื่อผู้เดียวนี่แหละ
ลอยได้ซะนะ
รออยู่น้ำพ่อ เออเก็บเอาลูก
เมื่อยังละเมื่อลิ้นนี้
มันหน่อยอันนี้มันหน่อยมันเลิศกระปุก เอาเก็บเอาลูก
โอ้เด้อไปอีกแล้วปุ๊บเอาแต่เก่า
จำ
โอ้โหบักง่าย
แต่ก่อนมัน นี่ <laughs> เลยมานั่งใกล้ๆนี่ไม่ไง เฮ้ยเอาโทรศัพท์มานี่ดู
ไปเงียบไปโซ
โทรศัพท์เพื่อนเห็นแล้วเพื่อนเอาโทรศัพท์ให้มาบ่ นี่ อีแพ้ค่ะ เขาบ่ได้ญาติได้
ไปแล้ว
เอานั่งท่าเก็บซื้อ
แต่ลง
เห็นอยู่ลอย โอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อย่าเพิ่ง สบายดีป่าลุง
ไม่ใช่ได้ชื่นคู่ๆนะ
นี่อันนี้คือของเฮาคนเดียว มีแต่เขียดน้อยกับเขียดขาข้ามล้วนๆนั่นใส่ของอีร้อยลูก ว้าวอีร้อยก็ได้ ใส่ยาบังหนาดู ยาบังหนา โอเค โอเค อันเยื่องขึ้นไม่เขียดอันยังว่าทันเห็น นี่ <laughs> ได้หลายเติบได้เพิ่นก็ อีร้อยเก็บคนเดียวบ่ แม่นบ่พอต้นเก็บซอยบ่จ๊ะ
พ่อต้นเป็นคนอยาก พ่อต้นเป็นคนคนอยากเอาออก
อืมพอต้นเป็นคนเคลียร์ให้ เมื่อคืนนี่หลายกว่านี้แต่มื้อนี้พอมาฮอดแล้วมัน ลมแบบคือพายุสิมานี่แหละเขียดมันบ่อยากออกมันได้เขี่ยหา มันได้เอามือเขี่ยหาตามมันขี้ดินขี้ฝุ่นนะเนาะ นี่ก็ถือว่าได้หลายเติบได้แกงหนึ่ง แต่เมื่อคืนนี่ได้หลายอหลีได้เครื่องกระปุก กลับแล้วพี่น้อง
รักแล้ว เย้ คือที่ได้ไปบุญ
พออันมือถ่ายคลิปอหลีเลยเนาะเขียดก็ได้บ่หลาย คือเมื่อคืนนี่บ่ได้ถ่ายคลิปนะเขียดนะนั่งค้านเก็บไป
เย้ที่ได้ไปบุญ
เมื่อคืนนี่สู้เฮาง่ายเอาแถวนี่เลยพี่น้อง มีแต่เขียดขาคำ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองมา ง่ายเบิ่งว่าสิมีคือเมื่อคืนอุ้ยนี่ได้นี่ขอกหมอกอยู่บ่ได้ยากง่ายอุ้ย อุ้ยออกมาแล้วไปแล้วสุเจ้า ต้นเอากระปุกมาแน่ว่าสิบ่เก็บ ร้อยอันนี้นี่มากระปุกอีร้อยนะมาไข่เร็ว นั่งอยู่ซื่อๆเด้อ หักขาเป็นอยู่ลูกเขียดขาคามันต้องหักขา
ไม่ใช่เฮ้ย
มันต้องอันง่ายเหิบแบบเฮาซ่องเข้าไปแล้วเห็นในเหิบนี่อันนี้
แม่ฮักเป็น
ง่ายง่ายก้อนขี้ดินตัวเฮาเอาออกแล้วนี่ นี่เขียดขาคำพี่น้อง นี่นี่นี่หยุดเราอย่าเตียงอย่าติ่งนี่นี่เห็นบ่ขอกหมอกนี่ อย่าออกอย่าออกอย่าออกนี่ นั่น นี่อุ้ยออกมาอีกแล้วป้าโถดงดงบ่ทันได้นั่นซ้ำ แล้วจับออกปึ๊บด้วยนี่นั่นได้ได้ไปแล้ว นี่นี่นี่อุ้ยเขียดขาคำไปเบิดแล้ว นี่นี่นี่ขาคำอืมได้ตัวเดียวลูกทุกคนเห็นบ่เขียดขาคำอยู่ในในน่ะ
งูยังเลย
งูเห่า
ลองได้
นี่บ่นี่
ปึ๊บ
นี่นี่
เอออยู่ในมุ้งอันนั้นแล้ว
งูอยู่นะ งูงูยังแต่เรื่องงูแต่แห่บ่
นี่เขียดขาคำจ้า นี่อยู่ในนี่แม่เห็นในนี่ปึ๊บไปอีกแล้ว ไปแล้วเขียดคาคำนี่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 เนี่ยเมื่ออาลีแล้วทุกคนบัดนี้ นี่ถ้าลงไปบางนึงนี่ก็ได้เขียดคาคำหลายเติบเนาะเพราะว่าอันนี้กระปุกอีร้อยตอนอะไรน้อยเดียว นี่วันนี้ได้แต่เขียดคาคำไปเมื่ออาลีบัดนี้รอดหัวลูกได้บ่นี่แม่จับระวังพลาดลูก นี่อันนี้คือสรุปของเฮามื้อนี้ทุกคน อันนี้กระป๋องน้อยของอีลอยเนาะ อันนี้กระป๋องใหญ่ของเฮา ว้าวกะมานอยู่เด้อทุกคน แต่กะบ่ท้อมื้อคืนอุ้ยเสียดายมื้อคืนนี่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะคิดว่ามื้อนี้สิหลาย เพราะว่ามื้อคืนนี่ฟ้าวเก็บเด้ มันก็ร้อนแน่แต่มื้อนี้มันลมคือพายุสิมานี่ล่ะ ก็เลยเขียดบ่ออกปานใด โอเคจ้าทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้ว ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า